เสียงปรบมือด้วยค่ะ สาวๆมีไหมลูกเอามาค่ะน้องหนึ่งคนค่ะ อ๋อเป็นคุณแม่บ้านนี้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคนะคะ5คนพอดีนี่เดี๋ยวเถียงกันดูตัวเล็ก เอาสินะคะอ่ะเอาอย่างนี้ค่ะตัวเล็กก่อนเดี๋ยวที่เหลือนะลูกหลบไปตรงนู้นก่อนที่เหลือลูกหลบไปตรงนู้นก่อนลูกหลบไปตรงข้างหลังก่อนลูกมานะคะมาเดี๋ยวพี่บีคุยนิดนึงนะคะคุยนิดนึงชื่ออะไรครับ
ที่ท่าน
ชื่ออะไรนะ
ที่ท่าน
โอเคอ่ะพี่บีถามก่อนเคยจับนกมาก่อนไหมลูก
เคยตอนเด็กๆ
เคยตอนเด็กๆแล้ววันนี้กลัวเหยี่ยวไหมกลัวพี่เหยี่ยวไหม
ไม่ชัว
นี่พี่บีเชื่อเมื่อกี้ว่าถามปุ๊บยกมือก่อนเลยวันนี้น้องธีรณัฐมากับใครลูก
น้องโทมิ
น้องโทมิอยู่ไหน อ้าวไปไหนแล้ววะอยู่นู่นไปไหนแล้วอ้าวนะคะมากับคุณพ่อคุณแม่เนาะนะคะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เปิดกล้องพร้อมถ้าพร้อมแล้วน้องธีรณัฐเชิญด้านบนเลยค่ะคุณพ่อเปิดกล้องรอเลยนะคะเพราะว่ามันจะเร็วมากจะบอกเลยว่าเร็วมากเลยนะคะแต่บินระยะใกล้นะคือจากนี่มานะคะมาเดี๋ยวพี่บีหลบก่อนนะคะ เอาละทุกคนเงียบสงบนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ เอ้ยเอาเสียงปรบมือด้วยค่ะนะคะจะบอกว่าน้องไม่กลัวแต่น้องอึดหันหน้าหลบนิดนึง <laughs> โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญทางครอบครัวจะไปถ่ายภาพกับน้องคุณ